ทุกคนคะกลับมาพบกับแพรอีกครั้งนะคะ กับรายการยังไม่รู้สินะ วันนี้นะคะแพรมีปัญหาปวดหัวมากๆเลยค่ะ เรื่องบ้านนั่นเองทุกคนคือเวลาที่เรามีงานเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะจะจ้างช่างก็ไม่รู้จะไปจ้างจากที่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางทีช่างแพงมาก ซึ่งงานมันแค่เนี้ยแล้วแพรอยากทำเองอะแต่วันนี้ skill ไม่ถึงค่ะทำไม่เป็น วันนี้ก็เลยมีนัดกับพี่คนนึงค่ะ เขาว่ากันว่าพี่คนนี้สามารถช่วยแพรแก้ปัญหาโดยการ up skill ทำให้แพรทำงานพวกนี้ด้วยตัวเองได้เลย เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ Wall and Floor Technology Center นะครับ ศูนย์แห่งการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการทำงานพื้นและผนังให้กับช่างไทย แล้วก็ผู้ที่สนใจในด้านงานก่อสร้าง
อ่ะผู้ที่สนใจอยู่นี่
วันนี้ สนใจวันนี้มาถูกที่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยที่นี่นะครับก็จะตอบโจทย์ในสิ่งที่น้องแพรอยากรู้ปัญหาหรือ pain point นะครับในด้านงานพื้นและผนังที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลย
พูดถึงพื้นกับผนังพี่เอตอนนี้เนี่ยแพรมีปัญหาคือห้องน้ำที่มันมียาแนวอ่ะพี่มันหลุดแบบมันนิดเดียวเองอ่ะแล้วแพรรู้สึกว่างานจิ๋วจิ๋วอ่ะจริงๆอ่ะแพรทำเองก็ได้นะแต่วันนี้ทำไม่เป็นพี่เอสอนได้ใช่ไหมคะงานแบบนี้
นะครับ ใช่ ได้เลย ที่นี่มีหลักสูตรหรือ trick ในเรื่องของการทำงานนะครับให้น้องแพรเนี่ยสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้เลยนี้เนี่ยพี่เอขออนุญาตนะครับจะเอาหลักสูตรที่เป็น Advanced Course มาถ่ายทอดให้น้องแพรวันนี้จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆสามารถไป DIY ที่บ้านนะครับเป็นงานผนังต้องบอกว่าเป็นงานผนังที่เป็นชิ้นเดียวในโลกได้เลย
โอ้ เลิศมากค่ะพี่ฟังแล้วตื่นเต้นอดใจไม่ไหวละไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะไป
โอเคงั้นตามทางนี้ครับ
ทุกคนคะแล้วตอนนี้พายอยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่ามีแต่อันที่ไม่เคยเห็นเต็มไปหมดเลยค่ะเมื่อกี้ค่ะพี่เอเราคุยกันว่าพี่เอจะสอน Advanced แพรขอ basic ก่อนได้ไหมคะกลัวทำไม่ไหว
ยินดีมากๆเลยครับก็ตาม request เลยนะครับเมื่อสักครู่
ยาแนวก่อนเลยค่ะพี่
ยาแนวก่อนเลยก็จะเป็นยาแนวนะครับของเสือนะครับเป็นยาแนวสูตรเพิ่มสารทนกรดที่มีคุณภาพนะครับจริงๆยาแนวนะครับเบื้องต้นนะครับจะมี3เรื่องด้วยกันนะครับที่เรา concern มากๆก็คือร่องยาแนวที่เราจะทำการยาแนวเข้าไปใหม่นะครับต้องมีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนขั้นที่2ก็คือการผสมอันนี้สำคัญมากนะครับก็อยู่ใน
ค่ะ
process ของการเตรียมวัสดุด้วยก็คือการเตรียมที่ผสมแล้วก็เติมน้ำลงไปก่อนวัสดุที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงเวลาเราเติมน้ำลงไปก่อนเนี่ยก็จะช่วยให้ผสมง่ายและเข้าตัวกันได้ดีส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัว
อันนี้ที่
trick หรืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการยาแนวที่มีคุณภาพได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่3เลย
ทุกคนเสร็จแล้ว easy มากคอร์สนี้บอกเลยว่า baby สุดๆพร้อมแล้วที่จะเรียน
เป็นยังไงบ้าง
Advanced ค่ะพี่เอทำได้แน่นอนอันนี้ง่ายมาก
ง่ายมากใช่ไหมครับ
และ Advanced Class นะคะตอนนี้พายอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอีกคนนึงแล้วค่ะ Advance เราทำอะไรกันบ้างคะพี่นนท์
Advance วันนี้นะครับผมเราจะเห็นผนังที่เป็นฉาบสีนั่นเองนะครับลวดลายสวยๆแบบนี้น้องแพรรู้ไหมว่าทำยังไง
ทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
1เตรียมอุปกรณ์
2นะครับเตรียมพื้นผิวนะครับที่จะทำนะครับแล้วอันดับ3คือเริ่มทำกันเลยนะครับ
ไปทำเลย
นี่นะครับน้องแพรปูนเราได้แล้ว นะครับอุปกรณ์เราก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจุบแล้วกลิ้งให้ดูเลยง่ายมากบอกเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเราไม่ได้กดใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้กดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราถ้ากดมากลายก็จะเล็กนะครับ
เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อนี่ไง
ใช่นะครับ
ทุกคนและนี่ก็คือผนังที่เราทำเมื่อกี้นี้ค่ะ
เมื่อกี้มันสีเหลืองค่ะน้องแพร
แปวเปลี่ยนเรื่องดีกว่าค่ะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้สินะที่ดูอยู่วันนี้สนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ติดต่อได้ยังไงบ้างคะพี่นนท์
ติดต่อง่ายๆด้านล่างนี้เลยครับ
เรียกได้ว่าที่นี่นะคะครบวงจรทั้งติดอาวุธให้พี่ช่าง professional มากขึ้นแล้วก็ยังให้ความรู้กับผู้สนใจทั่วๆไปอย่างแพรด้วยนะคะและสำหรับยังไม่รู้สินะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย